สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมช่อง Beble Channel ในเกม Tokyo Ghoul Awakening นะฮะคุณผู้ชมแล้วก็วันนี้นะคุณผู้ชมเป็นวันที่เท่าไหร่วะเนี่ย22 สิงหานะฮะซึ่งตัวเกมแจกนี่เลยนะทุกคนประกาศปรับเปลี่ยนนะฮะ แจกให้กับผู้เล่นทุกคนชดเชยการปรับเปลี่ยนนะคุณผู้ชม โอ้โหกล่องนี้ผมเปิดไปเรียบร้อยนะฮะมีตัวละครอะไรบ้างกันเหรอครับแล้วก็มีอายาโตะนะคุณผู้ชมให้แลกนะสำหรับคนที่เปิดได้ในกล่องนี้นะคุณผู้ชมในกล่องนี้เลยนะฮะรางวัลชดเชยนั่นเองนะคุณผู้ชมสำหรับคนที่เปิดได้การ์ดการันตีก่อนหน้านี้นะการันตีของคานิวอลนั่นเองนะคุณผู้ชมนี่เลยฮะนี่เลยผมก็แลกอายาโตะมา2ตัวนะคุณผู้ชม โอ้โห ดูของรางวัลดิคือคานิวอลค่อยน่าเปิดขึ้นหน่อยคุณผู้ชมของรางวัลคือแบบโคตรดีนะฮะรางวัลชดเชยนะคุณผู้ชมมันจะแจกเป็นนี่เลยนะฮะคานิกิเคนร่างคริสต์มาสและก็ฮินามิจังคริสต์มาสเหมือนกันนะฮะผมบอกกันเลยว่าอายาโตะเขียวผมพร้อมพังงาดนะคุณผู้ชม อายาโตะเขียวผมเอาสุดเพราะว่านี่เลยคุณผู้ชมที่อัพดาวผมได้มา5ชิ้นนะฮะ โอ้โหเก็บสะสมมาเป็นเวลาเนิ่นนานซึ่งผมอัพขึ้นได้เลยนะฮะ6ดาวคุณผู้ชมซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าอายาโตะวันอีสเตอร์นะฮะแล้วก็ช่วยเหลือนะฮะแต่ผมยังไม่มีคิริชิมะโทกะร่างนี้เลยปีกเพลิงเดียวโอ้โหผมก็เปิดไม่ได้เปิดไม่สุด ซึ่งแน่นอนว่าเราจะมาทำอายาโตะ6ดาวกันนะคุณผู้ชมไป2ดาวไปแล้วปัง3ดาว4ดาว5ดาว และก็6ดาว อายาโตะอีสเตอร์ของเรายาฮู ผมบอกแล้วเอาสุดให้พี่อายาโตะเลยฮะผมบอกแค่คำเดียวเลยว่าอายาโตะตัวนี้คือแบบพลังโจมตี 47,000 นะฮะนี่ 49,000 โอ้โหคืออายาโตะแสงผม A ไงแล้วก็เปลี่ยนเลยนะคุณผู้ชมอวดซะหน่อยว่าอายาโตะเรา6ดาวแล้ว <laughs> ผมไม่เสียดายเลยที่ผมจะยัดเหรียญเนี่ยฮะเพราะว่าตัวมันเก่งนะฮะคุณผู้ชมมาดู skill ของเจ้าพี่เกกันดีกว่านะฮะที่ skill active นะคุณผู้ชม1ดาวนะฮะหลังจากมอบระเบิดง่ายขั้นยอดนะฮะคุณผู้ชมแก่ฝ่ายศัตรูทั้งหมดจะสร้างการโจมตีแก่ฝ่ายศัตรูทั้งหมดนะฮะ 130% ของ damage ทำลายนั่นเองระเบิดง่ายขั้นยอดนะฮะเมื่อได้รับการโจมตีจากตัวละครฝ่ายศัตรูสะสมเป็นปริมาณ damage ได้รับครั้งนี้ 60% นะคุณผู้ชมคือการโจมตีพื้นฐานของผู้ปล่อย 400% เมื่อปริมาณ damage สะสมถึงขีดจำกัดแล้วนะฮะคุณผู้ชมจะระเบิดเอฟเฟกต์ระเบิดง่ายทำให้ damage ที่ได้รับการโจมตีครั้งนี้ได้รับปริมาณ damage สะสมระเบิดง่ายเพิ่มเติมนะฮะจากนั้นจะลบระเบิดง่ายนะฮะแล้วก็เอฟเฟกต์ทำลายนะคุณผู้ชมอัตรา critical ของ damage ครั้งนี้จะเพิ่มขึ้น3เท่าของ critical เลยนะฮะจะสร้าง damage เพิ่มเติมเท่ากับจำนวนโจมตี 100% ให้กับเป้าหมายนั่นเองนะฮะโอ้โหแม่งเอาเรื่อง แม่ง skill ก็งงๆอยู่นะฮะแล้วก็ที่1ดาวนะคุณผู้ชมที่0ดาวนะฮะขาอากาศหลังจากตัวเองปล่อย skill active นะฮะจะมอบเอฟเฟกต์ขาอากาศแก่ฝ่ายศัตรูทั้งหมดภายใน2รอบนะฮะฝ่ายทั้งหมดสร้าง damage แก่ตัวละครที่มีระเบิดง่ายเพิ่มขึ้น 15% เลยนะคุณผู้ชม โอ้โห แล้วก็คิดว่าไอตัวนี้เป็นสายระเบิดนั่นเองนะฮะ แล้วก็หายใจยากนะคุณผู้ชม อัตราฟื้นฟูลดลง 80% เลยนะฮะ แล้วก็อัตรารื้อฟื้น แล้วก็อัตราดูดเลือดลดลง 40% นะฮะ มอบให้แก่ศัตรูนะคุณผู้ชม ก็คือหักขาอากาศกับหายใจยากก็คืออันเดียวกันนะฮะ ผมว่าเขาน่าจะแปลผิดนะฮะ แล้วก็ดาวนะคุณผู้ชมตีบวกความสามารถพื้นฐานฮะ เมื่อเริ่มต่อสู้นะคุณผู้ชมทำให้การโจมตีของตัวละครต้นอาโอกิทั้งหมดเพิ่มขึ้น 15% เลยนะคุณผู้ชม ภายใน 3 รอบนะฮะ เมื่อระเบิดง่ายของตัวละครฝ่ายศัตรูระเบิดนะฮะ จะมอบเอฟเฟกต์เพิ่มความสามารถพื้นฐานแก่ตัวละครต้นอาโอกิของฝ่ายเราอีก 10% ภายใน 2 รอบสองทับได้จำกัด 3 ครั้งเลยนะครับทำให้ค่าความสามารถทั้งหมดของเป้าหมายศัตรูถูกระเบิดจะลดลง 5% ภายใน 2 รอบนั่นเองนะฮะ 2 ดาวก็คือ เมื่อสร้างวิจะมอบเอฟเฟกต์การโจมตีเพิ่มขึ้นแก่ฝ่ายเรา 8% 1 รอบนะฮะ แล้วก็ 4 ดาวนะคุณผู้ชมลดพลังทั้งเมื่อ HP ตัวละครฝ่ายศัตรูลดลงถึง 60% นะคุณผู้ชมลงไปครั้งแรกจะทำให้ความสามารถที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันของเป้าหมายลดลง 10% ภายใน 2 รอบนั่นเองนะฮะแล้วก็ที่ 5 ดาวนะฮะหลังจากปล่อยพลังแล้วจะมอบเอฟเฟกต์เพิ่มการโจมตี 8% ให้กับฝ่ายเราทั้งหมด 1 รอบนั่นเองนะคุณผู้ชมโอ้โหมาดู tier list พี่แกดีกว่านะฮะว่าตัวการโจมตีอยู่ที่อันดับที่ 4 นะคุณผู้ชมไอโตแสงอันดับ 2 เลยนะฮะผมจะบอกอะไรให้นะคุณผู้ชมเพชรผมหายไปเพราะผมไปเปิดทาร่าแดงนะฮะ รู้ไหมทุกคนเปิดไปเท่าไหร่540จะฟังไม่ผิดฮะ540โลเพื่อผมหาเจ้ามาโดะกับโยโมะเรนจินะคุณผู้ชม โอ้โหเปิดไป500ไปสักตัว กูเหลือจะเชื่อว่าผมได้ทาระสีแดงมา6ดาวเรียบร้อย แล้วก็ถึงเวลาลองเจ้าไอโตะอีสเตอร์6ดาวนะฮะด่านนี้ดีกว่าคุณผู้ชมมาลองในด่านทดสอบไลซินนะของทีมต้นอาโอกิริซึ่งผมถึงด่านที่15นะคุณผู้ชม อายโตะ2ตัวทาทาระ2ตัวคาเนกิซับรอง1ตัวนะฮะพลังห่างกันอยู่ที่ 40,000 นะคุณผู้ชมไปเลยฮะและศัตรูของเราก็เป็นอาริมะแสงนะคุณผู้ชมเราก็จะเปิดไปด้วยเลยเจ้าทาทาระแดงเอ้ยเปิดไปด้วยอายโตะนะคุณผู้ชมเพราะว่าเราจะแปะระเบิดแล้วก็ ทาทาระทาทาระ ทาทาระอีกนะฮะ ปึบ 900,000นะฮะคุณผู้ชม ปึบ 1,500,000 ปึบ 600,000 ปึบปึบ 600,000นะฮะ turn แรกก็ยังไม่มีใครตายเลยนะคุณผู้ชม โอ้โห ถึงเวลาเฉิดฉายแล้วล่ะเพื่อน อายาโตะ ทาทาระแดง อายาโตะแล้วก็ทาทาระฟ้า มันต้องมีตัวหนึ่งตายคุณผู้ชมปาบปาบ ตายยังไงอ่ะเป็นไงอ่ะ นี่เลยอายาโตะฟาดไป2 ล้าน ตายไปซะ โอเค แล้วก็เจอกับทีม CCG โอ้โหกับ ชุดชื่อชุดอะไรนะอาราตะเออใช่ โอ้โหเราโดนเปิดก่อนนะคุณผู้ชม ซึ่งแน่นอนว่า โดนเปิดก่อนจะกลัวเหรอเพื่อน เรามีตัวลบการ์ดถึง2ตัวก็คือ ทาระ นี่นะคุณผู้ชมประโยชน์ทาระนะฮะ ทาระฟ้าคือลบ skill การ์ดหรือไม่ก็ลด skill การ์ดนะฮะ แล้วก็อายาโตะเขียวไปเลย นี่ไงมีโล่ก็ลบได้เพื่อน ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นล้านถาม อายาโตะเขียวเปิดไป600,000นี่500,000โอ้โหติดวิกอีก เอื้อเอื้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปลบไปลบไปให้หมด ไม่ต้องเล่นเพื่อน โอ้โหติดใบอีกแล้วโดนสตันอีกแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวตีไอตัวพี่น้อง ที่มันไม่ติดอมตะก็เพราะว่าอาโตแสงของผมนะคุณผู้ชมมัน damage แรงกว่าเอากดผิดอีก เวนแท้ damage แรงกว่าอาโตอีสเตอร์นะฮะคุณผู้ชม โอ้โห ไปเพื่อนไม่ต้องเล่น ตกปัญหาแล้วมึง นี่แน่นี่แน่ อาโตสีเขียวของเราแห้งไปก่อนนะฮะ โอ้โห จบเลย โอเคทุกคนถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง Beble นะครับเพื่อไม่พลาดเกม Tokyo Ghoul Awakening นะครับคุณผู้ชม แล้วเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับการรีวิวตัวอะไรก็รอดูได้เลยนะฮะ มาวันแรกก็6ดาวซะแล้ว เอาเรื่องแล้วเจอกันนะคุณผู้ชม